แล้วโลกก็กลมกลมบังเอิญ
บังเอิญ บังเอิญถือว่า
พรหมลิขิต เลยปะ สบตา
ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ
บทจริงจังไปป่ะอยู่ข้างนอก
โอ้ยน่ารัก
ฉันขอเอาหน้าตัวเองแปะไปได้ไหม
ฉันแบบ <laughs> ดี
บ้า
ฉันคิดทุกครั้งที่ฉันนั้นมองหน้าเธอ
อะไรกันหรอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป่านค่ะ
ป๊อปค่ะ
บีมค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราในรายการมโนแจม
มโน แจม เอริงกิ้งริงกิ้งหลายคนน่าจะเห็นแค่ชื่อคลิปก็คงจะรู้ว่าวันนี้เราจะมา react ตัวกับตัวอย่างของเรื่องเฟื่องนครเนอะคิดว่าแบบถ้าพูดถึงชื่อเรื่องเฟื่องนครคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยแบบได้ยินหรือว่าเคยอ่านมาบ้างเพราะ
ใช่แล้ว เคยอ่านอืม
ใช่
จริงๆเขาเป็นนิยายที่แบบว่าค่อนข้างวางจำหน่ายมาสักพักแล้วเนอะของเอวาวายเหมือนกัน
อืม
ผลงานของคุณรอเรือในมหาสมุทร
ถูกต้องค่ะ
ที่แบบโอ้ยเคยฝากผลงานไว้แบบหลายเรื่องเนอะไม่ว่าจะเป็นแบบชายและเราจะแซ่บทอแฟนแฟนเก่าแม่หรืออะไรแบบเนี้ยคุณรอเรือเขาจะเขียนนิยายแบบว่าในเชิง
yes ได้น้ำดีอ่ะ
เออนิยายน้ำดีที่เหมือน
น้ำดีจริง
ใช
แบบอ่านแล้วรู้สึกว่าเราได้อะไรอ่ะ
่มีเขาเรียกอะไรนะแล้วก็เหมือนแบบมีสะท้อนสังคมมีอะไร
ๆอืม
ใช่ใช่เหมือนอ่านแล้วเราจะรู้สึกว่าเราได้อะไรกลับมาตลอดเลยจากเรื่องที่เขาเขียนออกมา
อย่างเงี้ย
ใช่
อะไรเงี้ยซึ่งเรื่องเฟื่องนครก็คือเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ตัวอย่าง
อืม
teaser เนอะเดี๋ยวเราจะมา recap เรื่อง ย่อๆแบบย่อให้ฟังเลยนะคะคือเรื่องที่ดีมาก
เฮ้ย เป็นเรื่องราวของพี่เฟื่องก็คือคุณเฟื่องนครอ่ะเป็นตัวร้ายเลยอันดับหนึ่งของเมืองไทย
แรงมากค่ะ
คุณพระเอกของเรานั่นเอง
ใช่
ใช่แต่ต้องบอกก่อนว่าพี่เฟื่องของเราเนี่ยที่ไปบอกว่าเป็นตัวร้ายเนี่ยคือเขาเป็น
อืม
แต่ไม่ตรงปก
ดารานะคะทุกคนใช
ใช่แล้วคือไม่ตรงปกเลยคือภายนอกคือบุคลิกแบบแบดบอยตัวร้ายแต่ความเป็นจริงก็คือเป็นคนดีสุดๆอะไร
่ เออ คนดี
แสดง
อาจ
เงี้ย
ว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าบทบาทที่ได้รับในแบบละครในอะไรอย่างนี้หรือเปล่าถูก
ใช่แปลว่าเล่นดีปะ
จริงฉันว่าถ้าอย่างนั้น
ต้องคนเลยแบบอินไง
ถ้าอย่างนั้นหมายถึงแบบต้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านการ
อืม ใช่
ใช
แสดงมากๆอะไรเงี้ยเล่นเป็นตัวคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองได้เลย
่
จนคนอินทั้งประเทศอะไรเงี้ยในเรื่องนะในเรื่องทุกคนในนิยาย
คนเชื่อ คนเชื่อคนเชื่อ คนเชื่อคนเชื่อ
ใช่แล้ววันหนึ่งอ่ะพี่เขาก็ไปเล่นแอปชื่อว่าเซนดายาอะไรเงี้ยเป็นแอปพลิเคชันที่แบบว่าทุกคนมาโพสต์เนื้อหาเกี่ยวกับพลังบวกเท่านั้นแล้วข้อความแรกที่เขาอัพไปใช่เขาก็คืออยากจะเชิญชวนทุกคนมาส่งต่อพลังบวกไปด้วยกันครับก็คือแบบเฮ้ย
อืม อืม feel เหมือนแบบมาพูดคำพูดดีๆให้กันให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยในช่วงที่เหมือนกับว่าสังคมความแบบว่าโซเชียลมันเวลาจะว่าจะด่าใครมันแค่อยู่หลังคีย์บอร์ดใช่แต่ว่าคุณพระเอกของเราก็คือแบบเออเรามาส่งต่อคำพูดดีๆหรือพลังบวกให้กันดีกว่าซึ่ง
ใช่ อืม ใช่ใช่
อืม
บังเอิญบังเอิญที่คนทำแอปของเราก็คือเป็นนายเอกเนอะเขา
ใช่
ก็คือน้องกรมท่านั่นเอง
คือคุณกรมท่า ใช่ซึ่งตอนแบบต้องบอกว่าจริงๆตอนแรกอะแอปมันเป็นแอปค่อนข้างแอปใหม่เนาะคนมันก็ไม่ค่อยเล่นอะไรเงี้ยแต่พอมีพี่
ไม่ใช่ไม่ได้ดัง
พี่เฟื่อง
เฟื่องมาเล่นอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบเป็นที่ตูมตามเพราะว่าเขาก็จะมาพร้อมแก๊งแฟนคลับเขาอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเป็นจุดแรกที่แบบกรมท่าได้รู้จักก็แบบเฮ้ยมีดาราชื่อนี้อยู่
ใช่
เขาเป็นใครนะแบบเอ๊ะ
อืม
อืม
แกมารบกวนมาหยุดพักร้อนชนะ
มาจากไหน เออ
ใช่
คือจริงๆอ่ะน้องกำลังพักร้อนอยู่แล้วก็แบบอยู่ดีแอปก็ตูมตามดังขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยต้องไปตาม
อะไรแบบนี้ อ๋อ
เหมือน
สาเหตุว่าแบบเฮ้ย
เหมือนต้องกลับมาทำงานอะเหมือนโดนเหมือนโดนเรียกให้กลับมาทำงาน
ใช่ <laughs>
แบบอยาก
ว่างั้น
ว่าเอ๊ะ
เอ๊ะทำไมอยู่ดีแบบเฮ้ย
มันดังขึ้นมาได้ไงอะไรเงี้ย
เออมีคนแบบเข้า
อืม
อืม
มาใช้ของเราเยอะแยะเลยอะไรอย่างงี้นะ
ก็เลยได้รู้จักพระเอกของเราแล้วโลกก็กลมกลมบังเอิญ
ใช่ บังเอิญ บังเอิญถือว่า
พรหมลิขิต
ว้าย
อุ๊ยอะไรอะ
คิดทำไม
แบบว่า
บทแบบเนี้ย
คิดทำไมคิดทำไม
ไม่แล้วคือบทแบบเนี้ยต้องส่งให้พี่ป่านพูดเท่านั้นนะพูดเองไม่ไหววะ
โอ้ย
<laughs>
เหี้ย
ทำไมอ่ะฉันมีหน้าที่รับอะไรแบบนี้เหรอ
อะดุมจับ
รู้จัก
ก็คือบังเอิญที่ว่าเขาเป็นพี่ชายที่อยู่ข้างบ้านของ
ใช่
ถูกต้อง
ตัวเองอีก
อุ้ย
ค่
ทีหนึ่ง
อิจฉาเขาปะงงว่ะ
ะเธอ คนข้างเป็นแบบแล้วอยู่ข้างบ้านอ่ะเป็นแบบข้างบ้านพี่ชายข้างบ้านเป็นพระเอกหล่ออ่ะเป็นแบบ
เป็นดาราแต่
เป็นดารา
อืม
จริงๆนายเอกเราไม่รู้มาก่อนเพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศเนอะ
เธอ อืมไม่ได้สน
ใช่ใช่
ไม่ได้สนใจเนาะเหมือนแบบกรมท่าเองเขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้สนใจอะไรกับวงการนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ใช่ใช่แล้วตัวเองไม่ได้อยู่ไทยด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ฉากที่เขาเจอกันคือแอบ spoil นิดนึงน่ารักมากนะก็คือกรมท่าอยู่บ้านแล้วอยู่ดีก็มีผู้ชายคนนึงค่ะมายืนกดกิ่งขอกินข้าวที่บ้านเขาก็คือกลายเป็นว่าเป็นพี่เฟื่องนครผู้ชายคนนั้น
เดี๋ยวนะ ขอกินข้าวเลยเหรอ
เขาสนิทกันหมายถึงว่า
ฉันว่าเขาสนิทกับแม
พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สนิทกับ่พ่อแม่ใช่ใช่ก็เลย
เออ
ตกใจ
แบบ
แบบอ่ะ
เลยแบบฮะ
เปิดประตูบ้านออกมางง
ไม่แต่เท่าที่ดูจาก
เฮ้ย
character และสไตล์ของพี่เฟื่องเขาดูเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายอะ
ใช่ใช่ใช่
โดยเฉพาะเข้ากับผู้ใหญ่อะ
ดูเป็นคนใจด
ใชี่
เออแบบเข้ากับผู้ใหญ่น่าจะง่ายอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเออตรงจุดนั้นก็คือกลายเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของเขาเนอะ
ถูกต้องจ้ะ
ที่แบบได้มารู้จักกันได้แบบใช้เวลาด้วยกันแล้วก็สนิทกันมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยคือตัวนายเอกของเรากรมท่าเนี่ยก็ได้รู้ว่าแบบเออพี่เฟื่องไม่ได้เป็นเหมือนที่คนอื่นเขาพูดถึงเนอะ
โอ้
ใช่
เขาเป็นคนดีอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือได้พัฒนาความสัมพันธ์จากจุดนั้นซึ่งตรงเนี้ยก็จะมีปมอื่นๆในเรื่องตามมาเพราะว่าอย่างตัวเล่มอะเขาจะเล่มค่อนข้างหนา
อีกมากมายทุกคนบอกเลย
เพราะเออถูกต้อง
เนอะถ้าเป็นนิยายอย่างเงี้ยเขาก็จะมีฝ่าฟันปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบอ่ะเรื่องความแตกต่างกันของสังคมด้วยเพราะว่าพี่เฟื่องก็เป็นนักแสดงเนอะเออแบบ
สังคม ดาราใช่
อืม
นักแสดงชื่อนางท่านหนึ่ง
อืม
อืม
ส่วนนายเอกเราก็เป็นแค่คนธรรมดานะจุดนั้นอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าแบบกระแสสังคมอะไรยังไงไหนจะแฟนคลับอีกอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็ในเรื่องการแบบพอคบกันมันก็จะมีความ ยังไงเดียเหมือนกับว่าวัน รู้สึกว่าแบบความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่โอเคหรือเปล่าถ้ามีคนอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็จะต้องมีเออมีจุดระหอง
ทุกคนต้องไปรอติดตามนะ
ถูกต้องด้วยความที่เหมือนแบบพี่เฟื่องอ่ะอ่ะแบบเป็นคนที่อยู่ในแสงอะเนาะ
ระแหงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ใครๆก็แบบจับตามองนู่น
เอออ่านนิด
อืม
นี่นั่น
นึงเขาเป็นข่าวแล้วอะอืม
เออแบบมีแต่คนรายล้อมแต่กับกรมท่าที่เป็นแบบก็เป็นแค่
อืมเป็นคนทำ
ใช
ผู้ชายค่นนึงอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นแบบใช้ชีวิต
ทำงาน
แต่ว่าเป็นนิยายที่ดีมากๆทุกคนไปอ่านกันได้จ้ะ
ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ถูกต้องจ้า ถ้าใครอยากรู้อะนะว่าแบบเขาจะฝ่าฟันอุปสรรคกันยังไงหรือมีอุปสรรคอะไรบ้างตอนจบจะเป็นยังไง
แต่
ไปติดตามได้ในเล่มก่อนได้เลยจ้า แต่ว่า
วันนี้
เราจะเริ่มที่
วันนี้จ้า
teaser กันก่อน Official Pilot เนอะ
ใช่ไปดูพร้อมกันนะจ๊ะ
ได้เลยจ้า
ผมเฟื่อง
วาย
ซับเบอร์
นครดาราตัวร้ายที่ฮอตที่สุดในเจนนี้
คู่จิ้นที่มียอดโหวตสูงสุดแห่งปี เฟื่องนครกับกรดิตค่ะ
คุณคุณพี่อาร์เตอร์ยัง
ผมมีแฟนคลับเยอะมาก
มาอยู่ใน teaser ด้วย
แต่แปลกไหมครับ ที่ผมเป็นคนไม่เล่นโซเชียลเลย
คุณแม่
นอกจากแอปพลิเคชันหนึ่งที่ผมบังเอิญไปเจอเข้า
แอปอะไรเหรอครับน้องเฟื่อง
เซนดายาครับ
คุณพี่เขาไม่เล่นแอปอะไรเลย
ใช่เขาไม่เล่นโซเชียลเลย
คุณรู้จักแอปเซนเดย่าไหมครับ
มารู้ได้ไง
ภาพสวยอยู่นะ
แอปสัญชาติอเมริกาที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ ทุกข้อความล้วนมีแต่พลังบวก จนกระทั่งมีดาราไทยคนหนึ่งเข้ามาใช้แอป
โอ้ โอ้ my god
มันก็จะบอกว่าเป็นพลังบวก
Mister Navy
คือหมายถึงเขาพยายามจะเป็นพลัง
Since you're the only one Thai person who working in this company, you help me to delete all these bad comments during your three months vacation.
Huh? During my vacation?
ผมกรมท่าเป็นนักพัฒนาแอปพลิเคชันที่กลับมาพักร้อนสามเดือน
ขอโทษนะครับ คุณครับ คือผมขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับ พอดีว่าโต๊ะข้างๆเต็มหมดแล้ว
เชิญเลยครับ
ทำตัวเป็นคนมีน้ำใจ ที่แท้จิตใจของคุณอ่ะมันก็หยาบกระด้างเศษไม้คนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจ ต่อหน้าอย่างลับหลังทำอย่างปลอมปลอมงงไปดิคุณรู้ไว้เลยนะที่ผมใส่แว่นดำเนี่ยเพราะผมไม่อยากสบตาคนใจหมาแบบคุณไง
นี่คุณด่าผมเหรอ
เฮ้ยคุณไม่ใช่แบบนั้นครับ
โอ้ my god เลยปะ
ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ คือพอดีผมท่องบทอยู่อะครับ นี่ครับผมขอโทษจริงๆนะคุณขอโทษนะครับ
ท่องบทจริงจังไปป่ะอยู่ข้างนอก
โอ้ยน่ารักฉันฉันขอหน้าตัวเองแปะไปได้ไหม
แปะไปที่ไหน
แกน่ะไม่อยู่นานแม่มีลูกชายข้างบ้านใหม่แล้วนะ
เห็นคุณแม่เล่าว่าคุณเป็นนักพัฒนาแอปเซนไดย่านี่จริงป่ะครับ อืมเฮ้ย จริงปะเนี่ย ผมเป็นแฟนคลับแอปนี้มานานแล้วครับยังไงผมขอถ่ายรูปด้วยนะยิ้มหน่อยคุณงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะคุณไปเจอกันนะ
อุ้ยนักแสดงชื่อดังขอถ่ายรูปว่ะ
ประเด็นลงรูปด้วย
นี่เฟื่องที่มึงเล่นอีกแอปเซนไดย่าอะไรนั่นน่ะเพราะมึงชอบน้องข้างบ้านของนายใช่ไหม
บ้าปะเนี่ย
ฮะหมอให้พักสองเดือน
แม่อ้อยหนูขอโทษจริงๆนะคะ
คือผมมีเรื่องอยากรบกวนคุณหน่อยผมอยากให้คุณมาเป็นผู้จัดการแทนพี่แซน
ฮะ
ลองช้าสองรอบแล้วอ่ะน่ารักจัง
พี่เฟื่องพี่เฟื่อง
งานง่ายสุดๆเริ่มจากมาปลุกผมทุกเช้าตามตารางงาน
เฮ้ยโทษทีคุณผมยังไม่ได้แต่งตัวเลยอะ
อย่างที่สองคุณต้องมากองถ่ายกับผมทุกครั้ง และอย่างสุดท้ายทำให้ผมยิ้มได้
เฮ้ยที่ฉันซื้อคอนโดแล้วจะได้อยู่ห้องข้างพี่เฟื่องไหมอะแก
จริงแกถ้าฉันอยู่บ้านข้างพี่เฟื่องอะคงฟินแน่เลยอะ
แค่คิดก็ฟินแล้วอะแก
ไปละโอชิ
แต่ไอ้เฟื่องนี่มันไม่เคยชอบใครมาก่อนเลยนะ
แล้วพี่เฟื่องเขาจะชอบผม เหมือนที่ผมชอบเขาไหมครับ
ผมชอบคุณแต่คุณอย่าเพิ่งรู้ตัวนะ
ขนลุกไปถึงหน้าแล้วตอนนั้น
เองก็
แขนแล้ว
อย่าเพิ่งรู้ตัวแล้วกัน
ฉันคิดทุกครั้งที่ฉันนั้นมองหน้าเธอ
อะไรกันหรอ
ไปเสียไอ้พี่ดา
ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างนี้
เมื่อกี้เขาหูแดงเลยอ่ะ
ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มีเธอข้างข้างกันคนที่ใช่มันมีอยู่จริง ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างไร ได้เจอถึงเขา
หน้าตาคุณหนาดูเจ้าเล่ห์ได้รับแต่บทร้าย แต่อันที่จริงคุณอบอุ่นกว่าที่ผมคิดนะเฟื่องนคร
บ่อยนะ ดูสองรอบแล้วนะ
เฮ้ย
อยากจะถามน้องเฟื่องว่าข่าวลือเรื่องที่จูจีกับหนุ่มพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ย จริงหรือเปล่าครับ
จริงไหมคะ
จริงป่ะครับ
ไม่ถาม
เป็นความจริงหรือเปล่าครับ
ยากนิดนึง
เป็นสิ่งที่อยากรู้ไงทุกคนอยากรู้อะไรอย่างนี้นะ
นักข่าวก็คือ
จบแล้วจ้าสำหรับ reaction เรื่องเฟื่องนคร City of the Star อะไรวะ City of the City ตามมาเพื่อน
City of Star เดอะ
สายตาสายตาไม่ค่อยดี
สายตาไม่ค่อยดีค่ะทุกคน
ด้วยขอโทษด้วยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็นำแสดงโดยน้องจ๊อบกฤษนะคะรับบทเป็นเฟื่องนคร แล้วก็น้องพอสสิทารับบทเป็นกรมท่านั่นเองจ้าน่ารักอ่ะ
จริง
น่ารักมากเลย
ต้องบอกว่าตื่นเต้นตั้งแต่ที่เห็นโพชีมาแสดงซีรีส์วาย
ใช่เหมือน
ขอพูดตรง
เออเหมือนเหมือนว่าน่าจะเป็นซีรีส์เรื่องแรกของน้องๆทั้งสองคนเลย แต่ว่าหลาย ๆ คนอาจจะเคยเห็น
ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา
เออทั้งสองคนผ่านหน้าผ่านตากันมาบ้างแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
น้องพอ
อะไรนี่ชอบ
พลิกบทบาท
ชอบภาพแล้วก็ชอบ sound ด้วย
เออแบบภาพเขาทำดีอยู่เนาะ
ชอบเพลงประกอบด้วย บ้าน
แต่ว่า
สวยอะ
เขาเล่นดีด้วยนะ
ใช่ใช่
หมายถึงว่า
คุณเฟื่องนครอ่ะ
เออคุณ
คุณน้องกฤษ
เออ ตอน moment แบบว่าที่มองเขาแล้วเหมือนชอบเขาก็คือดูเหมือนแบบว่า
ใช่
ตา
ตาเหมือนชอบเออ
เออ แล้วตอน
ตาเหมือนชอบจริงอะ
ที่เขาพูด ตอนที่อยู่ไม่อยู่ในบทแสดงตอนที่เขาพูดดูเป็นแบบ ดูเป็นคนดีอ่ะคนดูเป็นคนที่ใส่ดีจริง ๆอ่ะ
คนแบบนี้แบบที่แบบจะมาเป็นข่าวแบบในละครว่าแบบ
เขาได้รับข่าวเยอะมากทุกคนไปอ่านจริงๆคือแบบ
แล้วแบบ character ดูเป็นคนดูเป็นคนดีที่
ใช่
ที่โกแล้วกลัวคนเข้าใจผิดมากตั้งแต่เรื่องที่แบบท่องบทแล้วแบบเฮ้ยไม่ใช่นะครับผมแค่ท่องบท
ใช่ ใช่
หรือแม้กระทั่งตอนที่แบบว่าเปิดประตูเข้าไปแล้วยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่เสื้อแล้วนางก็แบบโทษทีผมยังไม่ได้แต่งตัวอะไร
ไม่แต่คือฉัน
ดูโลกไปหมดเลย
หน้าน้องหน้าหน้าหน้าคุณจอบหน้าน้องจอบที่รับบทเป็นเฟื่องนครอะคือเขาอะดูเป็นคนที่แบบหน้าแบบหน้ากับตาคือดูแบบยิ้มตลอดดูเป็นคนใจดี
น่าเออน่าดูเป็นคนใจดี
อะไรอย่างเงี้ย
น่าดูเป็นผู้ชายใจดีแบบ
เออแต่ก็ต้องมาติดตามกันดูว่าแบบเออมารับบทเป็นเฟื่องนครเนอะแล้วซึ่งเป็นแบบเป็นดาราที่ต้องเล่นบทเป็นตัวร้ายเดี๋ยวต้องมาติดตามกันว่าแบบจะแสดงออกมาแบบเป็นยังไง
ยิ่งอยากรู้เลยว่าในซีรีส์เขาจะมีให้เราเห็นแบบฉากที่เฟื่องนครแสดงละครหรือเปล่า อยากเห็นเวอร์ชันพี่เขาเล่นเป็น
เล่นเป็นตัวร้ายใช่ไหมเออ
ที่แบบ ต้องเล่นบทอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ยเออมันจะต้องแบบยังไงอย่างเงี้ย
น่าสนใจนะ อืมแต่น้องพอดน่ารักมากแล้วก็เป็นเรื่องแรกของน้องพอดเลยเออได้มารับบทเป็นกรมท่าเลยนะจ๊ะเป็นแบบ
ตัวเอกเต็มตัวด้วย
ถูกต้องแล้วก็แบบน่าจะเป็นแบบหนุ่มแบบหนุ่มพลังบวกด้วยเหมือนกันป่ะเพราะว่าแบบเออคิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเพื่อแบบให้คนอ่ะมาส่งต่อพลังบวกกันแบบให้ให้พูดแต่ในเรื่องดีๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็ดูเป็นตัวน้องเหมือนกันนะ
อืม
เป็นคนแบบน่ารักตลกอะไรอย่างนี้
อะไรคือต้องให้กำลังใจนักแสดงด้วยนะเนี่ยเรื่องเนี้ย
ถูกต้อง
คือแบบดูเหมือนแบบเป็นเรื่องแรกๆของกันละกันแบบมากๆอ่ะหมายถึงว่าที่
ฝากด้วยนะทุกคน
อืมใช่
แบบรับบทเป็นตัวละครหลักแบบจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมต้อง
ก็เลยแบบอืมยังไงก็รอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆนักแสดงไปด้วยกัน
ถูกต้องจ้า
เขาจะออนเมื่อไหร่นะเนี่ยอยากดูแล้ว
ได้ข่าวว่าได้ข่าวไว้มาว่าน่าจะประมาณไตรมาสสี่หรือเปล่า คิว สี่ หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่น่าจะภายในปีนี้ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันอ๋อเหมือนได้ข่าวไว้ว่ามาด้วยว่าเพิ่งมีแบบบวงสรวงเปิดกล้องของถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ไปเหมือนกันก็ยังไงก็ฝากนักอ่านและเพื่อนๆนะคะชาวมโนแจมและเอลวายเนี่ยลองติดตามนะจ๊ะกับซีรีส์เรื่องเฟื่องนครนะคะ City Star City of Star the Series จ้า
City of Star the Series
สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe กด
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
ใช่กดกระดิ่งแจ้ง
กระดิ่ง
ให้พวกเราด้วยนะคะ
เตือนไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกเราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า
bye bye 안녕
บ๊ายบาย